ถุงขนมภาคสอง
การร้องขอความเป็นธรรม ผมย้ำนะครับ ในช่วงที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเสียด้วย ทุกอย่างเอื้ออำนวยประโยชน์ให้คุณทั้งหมด แต่เนื่องจากว่าท่านอัยการสูงสุดท่านนี้ ได้พิจารณาข้อเท็จจริง จึงมีมติสั่งฟ้อง แต่ไอ้คนนี้ไปบอกว่าเพราะว่าเป็นผลพวงหรือผลไม้พิษของการรัฐประหารดูมันทำครับพี่น้อง พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ผมบอกพี่น้องนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่หนึ่งเรื่องของประเทศไทย ซึ่งเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะถูกโยงไปถึงเรื่องการนิรโทษกรรม แต่ผมเล่าพี่น้องฟังเลย เพราะวันก่อน ผมไปต่างประเทศ ผมเห็นข่าวแล้ว ผมกลับมาผมรีบยกโทรศัพท์คุยกับแหล่งข่าวที่สำคัญท่านหนึ่ง ไอ้พวกนี้ กำลังใช้กระบวนการถุงขนม ภาคสองครับพี่น้องครับ ถามว่าถุงขนมภาคสองคืออะไร กำลังมีการวิ่งเต้น ให้อดีตประธานศาลฎีกาสองคน อดีตอัยการสูงสุดหนึ่งคน พยายามวิ่งเต้นให้เขาได้รับการประกันตัวในวันที่ สิบแปด มิถุนาที่ถึงนี้ครับ แหล่งข่าวบอกผมชัดเจนว่าในวงการตุลาการไม่แฮปปี้ ผมฟังแบบนี้ผมสบายใจผมยังเชื่อมั่นว่าวงการตุลาการไม่เอาถุงขนมครับพี่น้องครับ ผมเห็นข่าวนี้แล้วผมเศร้าใจ เวลาพวกเราประชาชนลำบาก มีปัญหาคดี ต้องต่อสู้ด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายใช่ไหม แต่ไอ้คนนี้เวลามีปัญหาคดีใช้ถุงขนมในการต่อสู้ ผมถามพี่น้องแบบตรงไปตรงมา ผมยังเชื่อมั่นในกระบวนการของตุลาการพี่น้อง ผมยังเชื่อเพราะถุงขนมมันเกิดขึ้นเพราะตุลาการยังเป็นตุลาการ ผมเชื่อมั่นครับว่าตุลาการยังเป็นตุลาการครับ